And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้วันจันทร์มีแพ็ค Epic มาใหม่อีกนะครับผมก็เตรียมสู่การวางแผนในการเปิดแพ็คซึ่งจริงๆบางคนก็น่าจะวางแผนกันตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับเพราะว่าหลายคนก็ตามข่าวอยู่แล้วนะครับว่าแพ็ควันจันทร์นี้เอโต้มาถูกไหมนะครับนี่คือ ไอ ดี ไก่ในเอ่อเมสซี่นะครับผมเป็น ไอ ดี ที่เราเปิด เก้าร้อย ทองได้ฟิลิปลามาในแพ็คล่าสุดนะครับตอนแรกก็คิดว่าอาจจะเปิดใช้ทองมากกว่านั้นนะครับแต่สุดท้ายคือใช้ครั้งเดียวเก้าร้อยทองก็ได้สมหวังดังปรารถนาและก็หยุดนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับและก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้ว อี พี ที่แล้วนะครับว่าจริงๆ ไอ ดี ไก่เมสซี่ต้องการกองหน้าครับตอนนี้ผมเปลี่ยนแผนไปมาแบบสเปะสปะเพื่อจับทางให้ถูกนะครับว่านักเตะที่เรามีในแต่ละ ไอ ดี เนี่ยใช้แผนไหนเหมาะที่สุดสำหรับ ไอ ดี นั้นๆบอกเลยว่าภาค สองพันยี่สิบห้า เนี่ยผมใช้หลากแผนมากนะครับขึ้นอยู่กับว่า ไอ ดี นั้นเรามีตัวรุกแบบไหนนะครับซึ่งตัวรุกของ ไอ ดี ไก่เมสซี่เนี่ยผมว่ายังมันยังขาดกองหน้าสายเร็วๆจี๊ดๆอยู่กิสมันเนี่ยจริงๆใจจริงก็อยากจับเป็นกลางรุกมากกว่านะครับแต่บางคนก็บอกว่าเล่นไม่ถนัดนะครับผมก็จับขยับไปปีกมั่งไปหน้าต่ำแบบนี้บ้างไปกลางรุกบ้างแต่กลางรุกอ่ะถูกจับจองโดยเมสซี่เจ้าของซีรีส์ไงถูกป่ะถ้าเกิดได้เอโต้มานะครับอาจจะเอาเอโต้มายืนคู่กับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ร่างนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมไม่ได้หวังอะไรมากนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้แล้วก็คงมีการ์ดอื่นๆมาเรื่อยๆนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมความพร้อมนะครับผมสู่การเปิดตามล่าซามูเอลเอโต้ในวันพรุ่งนี้นะครับผมซึ่งก็ตั้งใจไว้จะใช้ ไอ ดี ไก่เมสซี่ ไอ ดี นี้นะครับผมเปิดตามล่านะครับเดี๋ยวมาเช็คทองกันก่อนนะครับตอนนี้มี สองพันสองร้อย ทองนะครับผมแล้วใน Objective นะครับก็ไปเคลียร์มาแล้วยังไม่ได้กดรับนะครับดูซิว่าจะได้เพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับผมปุ๊บเข้าไป สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ทองนะครับยังเก็บไม่หมดนะครับเนี่ยยังมีให้เก็บอีกประมาณหนึ่งร้อยเนาะเดี๋ยวไล่ทยอยเก็บนะครับผมแล้วก็มีในจดหมายอีกเท่าไหร่ปึ๊บปึ๊บกดรับเลยแล้วกัน ปรับเข้าไป สองพันสามร้อย ทองครับ เก้าหนึ่งเก้า เก้าสอง หกแปด เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด ถ้าจะเปิด สาม ครั้งเนี่ยต้องมี สองพันเจ็ดร้อย แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าเป็นกุศโลบายให้กับจิตใจกำลังใจเราเองเนี่ยไม่ควรไม่ควรเหลือทองไว้น้อยจนเกินไปจนทำให้เรารู้สึกว่าท้อแท้ในการเก็บทองต่อนะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องเหลือทองไว้ด้วยนะครับผมไม่ได้เปิดแบบหมดเกลี้ยงนะครับเคยเปิดเปิดหมดเกลี้ยงแล้วคือแบบรู้สึกขี้เกียจเล่น ไอ ดี นั้นไปเลยนะครับผมอ่ะมีเปิดฟรีด้วยนะผมยังไม่ได้เปิดแพ็คญี่ปุ่นใช่ไหมเดี๋ยวลองลุ้นหน่อยดิเผื่อจะดวงดีนะครับผมไปลุยขอครั้งเดียวขอครั้งเดียวขอครั้งเดียวปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นอาจจะเป็นไฮไลท์หรืออาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีทองฮึบโอ้ไม่ไม่ใช่ละเกลือไปครับอย่างเงี้ย <laughs> เกลือไปเกลือครับวาลาโดครับโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้โอกาสมันน้อยนิดเมื่อวานเปิดไอดีไก่เนมาได้ด็อกบาร์ฟรีเฉยเลยนะครับผมเดี๋ยวลองดูว่าจะได้หรือเปล่าครับอันนี้เทือเกลือครับผมหลังคาเทาสองครั้งอีกครั้งหนึ่งครับขออีกครั้งหนึ่งปุ๊บเกลือปะเกลือโอเคเรียบร้อย สองพันสามร้อย นะครับอ่ะเดี๋ยวเราสลับไปดูเอโต้กันหน่อยครับไปส่องเอโต้หน่อยครับว่าร่างที่จะมาพรุ่งนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับไปถ้าเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับผมชื่อชื่อแพ็คเนี่ยจะเป็น Spanish League Spanish League เอ่อ Selection Attackers นะครับก็คือเป็นกองหน้าตัวรุกนะครับทั้งกองหน้าทั้งปีกนะครับผมนี่ฮะตามนี้เลยนะครับมีอาดากูแลด้วยนะครับของเรอัลมาดริดนะครับแต่บาซ่าไม่มีการ์ดไฮไลท์เลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด แปด ตัวนะครับการ์ดไฮไลท์ตามนี้แต่เอาเถอะทุกวันเนี่ยผมว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นสาย full team จริงๆอ่ะการ์ดไฮไลท์หลายคนแทบจะไม่ได้มองเลยนะครับคือตอนเนี้ยมองมองการ์ด epic เป็นหลักแล้วนะครับการ์ด top ในแพ็คเป็นหลักนะฮะเพราะว่าอะไรมันคือกลไกกลไกที่มันไม่มีการเปลี่ยนการ์ดและเราจะต้องบริหารจัดการ ไอ ดี หรือการ์ดนักเตะของเราเองนะครับหลายคนก็ยังใช้การ์ดเก่าๆอยู่นะครับผมก็เลยอ่ะถ้ามีการ์ดไฮไลท์มาใหม่ถ้าไม่ดีจริงๆเนี่ยก็อาจจะเอาไปย่อยเพื่อจะเอาไอตัว Select Booster นะครับผมเพื่อสะสมรวมเป็นการเอาไปใส่ booster เม็ดที่สองให้กับตัวหลักตัว epic ตัวหลักอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยครับในแพ็คเนี่ยมีโบยันกีกิสนะครับผมเฟอร์นันโดมาริอันเตสแล้วก็เอโต้นะครับเดี๋ยวขอดูมอริอันเตสก่อนแล้วกันนะครับมอริอันเตสจะเป็น Fox in the Box นะครับผมฉายาเจ้าเวหานะฮะร่างนี้อายุ ยี่สิบหก ปี คือผมต้องดูเผื่อไว้ด้วยนะครับเผื่อบางทีเราก็มีทองจำกัดเราอาจจะเปิดได้ตัวนี้ก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้เปิดได้เอโต้ก็ได้ไงคือถ้าเกิดเปิดได้ฟอร์มอริอันเตสเมื่อไหร่ผมจะต้องเปลี่ยนแผนเป็นแผนที่มีปีกนะครับเพราะมอริอันเตสเนี่ยอาจจะต้องไปเน้นเล่นเปิดโหม่ง gaming นะครับแต่ว่าเปิดโหม่งสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เนี่ยถามว่าได้รับความนิยมมากไหมสำหรับมอริอันเตสที่ผ่านมานะครับก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นักนะครับแต่ค่าพลังการโหม่งของเขาว่ามันจัดจริงนะครับผมเดี๋ยวผมลองใส่เลเวลประมาณการดูแล้วกันนะครับสามสิบห้าหรอเออผมว่าประมาณนี้แหละมอริอันเตสนะประมาณร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยสามประมาณนี้ไม่น่าจะถึงร้อยสี่นะครับอันนี้ให้เดาไว้นะครับแต่ต้องลุ้นที่ booster ด้วยนะถ้าเป็น booster พวก aerial อะไรพวกนี้นะครับผมเออเพิ่มอากาศยานไปด้วยนะครับสมมตินะสมมติสมมติทรงนี้นะครับเด่นที่แน่นอนครับ heading นะครับจบสกอร์เกมรุกนะครับอันนี้คือ pattern เวลหนึ่งมันมาแล้วแต่เรายังไม่รู้เวลตันนะครับผมแต่ pattern ของมาริอันเตสก็คล้ายๆกับร่างเก่าๆนะครับคือโหม่งดีนะครับลูกกลางอากาศดีนะฮะแต่ไม่มี skill พิเศษนะครับแล้ว Fox in the Box ถ้าเกิดคุณเอาไปเล่นสายเปิดโหม่งเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของสไตล์นะครับผมแต่ประเด็นคือที่ผ่านมาหลายคนก็เห็น stat แล้วว่ามันน่ากลัวเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศแต่ถ้าพูดถึงการนิยมใช้การเอามาเป็นตัวเปิดโหม่งก็ยังนิยมใช้พวกฮาแลนด์ด็อกบาโรนโดอะไรกันมากกว่าถูกไหมก็ต้องน่าเสียดายจริงๆน่าเสียดายน่าจะมี skill bullet header นะ <laughs> มอริเอนเตสถ้าเกิดมี skill เหมือนโรนัลโดนะ bullet header นะแจ่มเลยนะครับแต่อันนี้คือเผื่อๆไว้เผื่อผมเปิดได้นะครับเฟอร์นันโดมาริเอนเตสนะครับหรืออาจจะเปิดได้คนนี้ฮะโบยันกิกิสนะครับผมก็อีกหนึ่งนักเตะบาร์เซโลนาตำแหน่งปีกนะครับผมเป็น prolific winger นะฮะอ่ะเราสมมุติใส่ไปเวลประมาณนี้แล้วกัน สามสิบห้าไหมได้ร้อยสองเออผมก็ว่าประมาณนี้มาตรฐานนะอันนี้เราใส่มาตรฐานไปก่อนนะครับค่าพลังอย่างเป็นทางการเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้นะฮะถ้าเป็น booster ขอให้เป็นพวก booster สายความเร็วนะ agility เอ้ย speed ต้นดีนะเนี่ยเออเพราะเราใส่ agility ไปด้วยนะครับผมแต่ถึงแม้ไม่ได้ใส่ก็ speed ต้นดีนำ speed ต้นนำนะครับผมแน่นอนปีกมันก็ต้องเน้นความเร็วนะครับเป็นปีกเน้นความเร็วแล้วเด่นเรื่องของการทำประตูไหมจบสกอร์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม balance ดีเอ่อคล้ายๆกับเมสซี่ <laughs> คือคือมีความเร็วคือคล้ายกับปีกหลายคนนะที่มีความเร็วมีความคล่องเลี้ยงบอลครองบอลดีแต่ว่าเรื่องของการจบสกอร์อาจจะประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับตัวเล็กผิวๆอายุสิบแปดปีเท่านั้นเองนะครับอืมก็เป็นอีกหนึ่งตัวถ้าสมมุติเปิดได้นะครับแน่นอนถ้าเกิดผมผมเองเปิดได้ในไอดีไก่เมสซี่ก็อาจจะต้องไปเล่นแผนที่มีปีกแน่นอนนะครับโอเคอีกคนหนึ่งนะครับผมและนี่ครับเป้าหมายเบอร์หนึ่งของเราและของผมและของหลายๆคนเช่นกันนะครับซามูเอลเอโต้ครับเอโต้นี่พิเศษหน่อยนะครับมาพร้อมกับ skill พิเศษ Phenomenal Finishing ด้วยนะค่าพลังประมาณการลุงหับแกะประมาณไว้หนึ่งร้อยห้านะถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับสูงมากด้วยแล้วมี skill Phenomenal Finishing ด้วยนะครับผมลองประมาณการใส่เวลสามสิบห้าไปดูนะครับผมปุ๊บได้หนึ่งร้อยสี่ใช่ไหมแล้วเราใส่ booster ไป booster ขอให้เป็น booster ที่สายจบสกอร์ก็ได้นะ shooting ไหมเออสมมติใส่ shooting ไปนะอุ้ยเฮ้ยแต่แต่ถ้าเกิด booster คือเอโต้เนี่ยจะเด่นเรื่อง speed นะครับ speed เร็วมากนะครับถ้าเกิดว่า booster เม็ดแรกติดตัวติดตัวเนี่ยไม่ใช่ booster ที่ไปเพิ่มปลดเพดาน speed กับ speed ต้นเนี่ย booster เม็ดที่สองต้องช่วยพยุงนะครับเพื่อจะปลดล็อกเพดาน speed กับ speed ต้นให้มันหนึ่งร้อยบวกให้ได้นะครับเอ่อถ้าเกิด booster เม็ดแรกไม่ใช่ booster สายความเร็วที่ไปปลดล็อก speed speed ต้นเราก็ต้องไปใส่เพิ่มนะครับอย่างเช่น agility นี่ถ้าใส่ booster เม็ดที่สองเป็น agility อันนี้สมมตินะ booster เราสมมตินะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้นะก็จะปลดล็อกได้ทำให้ speed กับ speed ต้นเนี่ยไปเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยนะครับอันนี้คือค่าพลังแบบประมาณการนะครับผมก็น่าสนใจทีเดียวแถมมี skill พิเศษอย่าง Phenomenal Finishing ด้วยจบสกอร์ได้ทุกท่วงท่านะครับทุกลีลาแต่อาจจะเป็นรองลูมินิเก้ถ้าเทียบกับลูมินิเก้นะอาจจะเป็นรองลูมินิเก้ที่การใช้ข้างเท้าซ้ายนะครับผมเท้าซ้ายอาจจะไม่ได้ perfect เหมือนกับลูมินิเก้นะครับผมอาจจะต้องเป็นเท้าขวาแต่เรื่องของความเร็วไม่แพ้กันเลยนะครับนี่ฮะเป้าหมายเบอร์หนึ่งของผมและน่าจะเป็นของหลายๆคนด้วยนะครับมี skill Double Touch ติดตัวมาอยู่แล้วนะครับแจ่มที่ skill พิเศษนี่แหละบางคนยังใช้ร่าง epic เก่าอยู่ก็ยังเก่งอยู่นะครับยังใช้เป็นตัวหลักอยู่หลายคนเลยนะครับเกมรุกดีแต่อาจจะเลี้ยงบอลครองบอลไม่ดีนะครับคืออาจจะต้องใช้ความเร็วเป็นหลักนะครับแทงทะลุช่องแล้ววิ่งแทงทะลุช่องแล้ว speed นะครับกระชาก speed กระชาก speed นะครับอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่มาล็อกมาเลี้ยงมาใช้ skill move อะไรมากมายนะครับใช้ความเร็ววิ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งวิ่งทะลุวิ่งทะลุแล้วยิงจบสกอร์จบสกอร์ก็เด่นด้วยนะครับโอเคฮะเอโต้ครับพร้อมเปย์แล้วหรือยังครับคุณพร้อมเปย์แล้วหรือยังนั่นคือเป้าหมายในวันพรุ่งนี้นะครับแพ็ควันพรุ่งนี้นะฮะเราก็ต้องเตรียมตองเตรียมตอง <laughs> เตรียมทองเตรียมใจรอกันไว้นะครับณวันนี้มียังมีหลายคนที่บ่นในเรื่องของเกมมันหน่วงเกมมัน lag อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้หรืออาจจะเป็นวันพฤหัสอีกทีนึงนะครับผมว่าจะยังไงแต่จริงๆมันก็ไม่ได้หน่วงทุกไม่ได้ lag ทุกแมตช์นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับพยายามเล่นแมตช์ที่มันมีสี่ขีดนะครับอย่าไปเล่นแมตช์หนึ่งขีดนะครับผมแล้วถ้าคือถ้าเกิดคุณหงุดหงิดจริงๆนะครับก็พักการเล่นไปก่อนก็ได้แต่ผมอ่ะอดทนเล่นผมพยายามอดทนเล่นนะครับถ้าแมตช์ไหนมันหน่วงมาแหลงจริงกดยอมแพ้ไปนะครับถ้าขี้เกียจเล่นนะครับผมคือส่วนใหญ่ถ้าเกิดคุณจะไปปั่น rank อะไรพวกนี้อาจจะหลีกเลี่ยงไปก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณเก็บอีเวนต์แพ้ก็ไม่เป็นไรครับกดยอมแพ้ไปนะครับขอเก็บทองไปก่อนโดยเฉพาะสายฟรีนะครับผมตอนนี้ผมมีไว้รอแล้วนะครับผม สองพัน เท่าไหร่ สอง องพันสามร้อย เองนะฮะอาจจะเปิดได้แค่ สอง ครั้งนะครับสำหรับ ไอ ดี ไก่เมสซี่นะครับผมเดี๋ยวเจอกัน Eto'o จะมาหรือเปล่าในวันพรุ่งนี้นะครับโอเคนะครับอ้าวได้เปิดใครอีกทีนึงอะทิ้งท้ายครับได้เปิดได้เปิดด็อกบาร์ทิ้งท้ายอีกทีนึงครับไปมาหรือเปล่าครับสองทีเลยนี่หว่าเปิดด็อกบาร์สองทีครับขาวเทา แฟงอนายา <laughs> ทิ้งท้ายทีนึงครับ มาสักทีก็ได้นะถ้าเกิดได้ด็อกบาร์แล้วผมได้มอเรียนเตสด้วยเนี่ยยืนหน้าคู่นะมันหน้าสี่นะครับผมด็อกบาร์ยืนคู่กับมอเรียนเตสน่าจะเป็นการเปิดโหมด gaming ที่มันจ๋าเลยทีเดียวเชียวนะครับโอเคครับขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกมนะครับผมใครหงุดหงิดอะไรก็พักไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review นะครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ